สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กับช่อง Paul X Teamer แล้วเราก็จะมาเล่นเกม Hello Kitty สยองขวัญกันนะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยเราก็ teleport มากับเพื่อน 3 คนซึ่งเป็นคนใน map นะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไง อันนี้คือเพื่อนมากดคุยกับเขาแล้วหรอ อันนี้เป็นเกมที่เล่นด้วยกันได้ทั้งหมด 4 คนนะคะ แต่ว่าเนี่ย teleport มา 3 คนแล้วอีกคนอ่ะ อีกคนออก map ไปแล้วเหลือแค่ 2 คนเอง แล้วก็อยู่กับเพื่อนเราแค่ 2 คน ทำงานในเวลานี้หรือไม่ เขาบอกว่าเราไม่ควรอยู่ที่นี่ คนแปลกหน้าฉันไม่เคยหลงใหลเด็กเลย คุณจะรู้เร็วพอพิพิธภัณฑ์อยู่ตรงหน้านี้ขอให้โชคดี เขาน่าจะให้เราไปที่พิพิธภัณฑ์ โอเค ไปกันเถอะ my friend วันนี้เราก็มีเพื่อนหัวแดงนะคะ เป็นเบคอนหัวแดง ไปกับเราด้วยคนหนึ่ง คุย
ไมเคิล ในที่สุดคุณก็มาถึงแล้ว ตื่นเต้นสำหรับวันแรกของคุณหรือยัง
เราต้องมาทำงานที่พิพิธภัณฑ์ใช่ปะ
ตื่นเต้นมาก ขอโทษสำหรับความล่าช้า ฉันไม่เคยไปเมืองนี้มาก่อน และมีปัญหาการพิพิธภัณฑ์
เพื่อน เธอมาทำอะไรตรงนี้ คือเรามาทำงานที่พิพิธภัณฑ์นะคะ ตุ๊กตาเหล่านี้ค่อนข้างน่ากลัว เพราะเขาดูแปลก อุ้ย ทำไม Hello Kitty ถึงถือมีดอ่ะ คิตตี้ถือมีด พวกเขาเป็นแค่ศิลปะและคอนกรีต คุณสามารถทำลายได้ใช่ไหม ฉันคิดว่าคุณถูกต้องขอบคุณเจ้านาย คือเราต้องทำลายงานศิลปะใช่ปะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นให้โทรหาตำรวจ โอเค เพื่อนเบคอนหัวแดงทำอะไรดี ต้องทำความสะอาดรูปปั้น อ๋อ ทำให้พวกเขามีความสะอาดนะคะ เป็น Hello Kitty ที่น่ากลัวมากเพื่อน เดี๋ยวฉันทำความสะอาดฝั่งนี้ก็ได้ อุ๊ย เพื่อนเรานี่เดอะแบกจริงๆ ดีใจมากค่ะ ไม่มีเพื่อนอีก2คนมาด้วยก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยมีสักคนหนึ่งก็ดี ไปที่ชั้น2ฟึบฟึบฟึบเพื่อนมาเปล่า เพื่อน เฮ้ย Come on baby ไปชั้น2กับพี่แล้วน้อง ชั้น2ให้ทำอะไร อุ้ย นี่คืออะไรแปลกๆ บางทีมันอาจจะอยู่ในเฟรมหนึ่ง อ๋อ เราต้องเอารูปภาพไปเก็บไว้ที่เดิมนะ ฉันควรหาสิ่งที่เหลืออยู่ ผืนผ้าใบ แล้วเพื่อนเบคอนของเราอ่ะ อยู่ไหน อ่ะ เพื่อนมาแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็ได้ผ้าใบมาแล้วนะ my friend ช่วยเหลือลูกค้าเหรอ มีลูกค้ามาเหรอ เวลานี้เนี่ยนะ ฉันต้องการซื้อตั๋ว ฉันต้องการดูงานศิลปะ Hello Kitty ทั้งหมดราคาเท่าไหร่ ฉันต้องไปอยู่ที่แคชเชียร์สินะ เราได้ยินเรื่องนี้เนื่องจากคุณเป็นแฟนตัวยงอย่างมาก ฉันจะลดให้คุณ 15 ดอล 15% คุณเป็นคนดีจริงๆ ผู้บริโภคบอก เขาเอาตังค์ให้เธอแล้วนะเบคอน ใส่เงินสด โอเค ตอนนี้ลูกค้าก็เดินดูงานศิลปะ ทำอะไรต่อเบคอน เราทำอะไรกันได้บ้างอะ ตอนนี้ก็ยืนเออๆกับเพื่อนไปก่อน เก็บขยะ นี่ไง เก็บ โอเค ทีนี้ก็รอเพื่อนเบคอน มีเสียงหัวเราะมาจากตรงไหน แล้วเพื่อนเราหายไปไหน นั่นไม่ปกติ ใครบางคนต้องการทำงานที่นี่ แต่ฉันยังต้องทำความสะอาดสิ่งนี้ มันคือตรงไหนวะเนี่ย เพื่อนเราอยู่ไหน เราไปตรงนั้นเหรอ อย่าบอกนะว่าเพื่อนฉันออกแมปไปแล้วอะ นี่เหลือฉันคนเดียวเหรอ อ้าว เหลือเราคนเดียวจริงด้วยทุกคน แย่ละ แล้วมันเป็นแมป4คนแล้วคนเดียวต้องมาแบกทั้งหมดอะนะ บ้าแล้ว เพื่อนก็ มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง แกแล้วแบบฉันเซ็งมากที่ คนหายแล้วฉันต้องอยู่คนเดียวในแมปนี้ โอ้ my gosh แกฉันไม่มีเพื่อน ฉันต้องทำคนเดียว มันช่างเป็นอะไรที่แย่ หน้าต่างเหล่านี้สกปรกจริงๆ อย่าบอกนะว่าฉันต้องทำความสะอาดหน้าต่างอีก คว้าสเปรย์ ต้องไปทำความสะอาดหน้าต่าง อุ้ยเสียงเพลงบิ้วมันก็น่ากลัวเหลือเกิน ทำก็ทำคนเดียวอีก เอ๊ะ มีสัตว์เข้ามาหรือฉันต้องตรวจสอบกล้องความปลอดภัย ต้องดูกล้องวงจรปิดนะทุกคนเหมือนจะมีรอยเท้าสัตว์เข้ามา ไปที่ห้องรักษาความปลอดภัย เริ่มแปลกๆแล้วนะ เทปย้อนกลับ เฮ้ย มีคิตตี้เดินเข้ามาเหรอ แล้วมีลายมือ อุ้ย ลายมือ อุ้ย นี่ทั้งหมดอยู่ที่หัวฉันเหรอ ฉันแค่ต้องการผ่านการเปลี่ยนของฉันเท่านั้น ใช้เงินสด โอเค เจ้าของร้าน ฉันเห็นว่าทุกอย่างเป็นไปได้ดี ในวันนี้ใช่ไหม ใช่แน่นอน ฉันเหนื่อยมาก ฉันสามารถจดการเปลี่ยนของฉันได้หรือยัง ใช่ การเปลี่ยนของคุณจบแล้ว และฉันจะปิดพิพิธภัณฑ์ในตอนนี้ โอเค เราจะได้ออกจากงานแล้วทุกคน แต่ก่อนหน้านี้คุณสามารถช่วยฉันหากุญแจพิเศษของพิพิธภัณฑ์ได้หรือไม่ แน่นอนฉันสามารถช่วยได้
เขาบอกว่ามันอยู่ใกล้ๆกับห้องรักษาความปลอดภัย โอเค ตอนนี้ก็รู้สึกเสียวสันหลังวาบเลยว่าถ้าเกิดขึ้นไปเอากุญแจมาเสร็จแล้วลงมา จะเจอเจ้าของร้านไหม หรือเราจะมีชีวิตรอดลงไปหรือเปล่า
อะไรเนี่ย ฉันตรวจสอบว่าบางทีมันอาจเป็นจินตนาการของฉันเท่านั้นและเรามีกุญแจแล้ว อาจจะเป็นแค่จินตนาการ ให้กุญแจแก่เจ้าของไม่สนใจประตูรักษาความปลอดภัย โอเค มาถึงคืนที่2แล้วนะทุกคน ในคืนแรกก็เกิดความวิปริตไปอย่างมากมายเลยทีเดียว ในการที่เราเข้ามาคืนแรกก็โดนเล่นงานซะแล้ว มันเป็นอะไรที่น่ากลัวเหลือเกินเหลือการมาก
สวัสดีสวัสดีพนักงานที่ฉันโปรดปรานเป็นอย่างไรบ้าง ฉันไม่เป็นไรแล้วคุณล่ะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ฉันแค่อยากให้คุณทราบว่าคุณต้องจัดหมวดหมู่ของไอเทมพิพิธภัณฑ์แล้ว ไม่มีปัญหาเจ้านายฉันลืมเรื่องนั้นไปเลย แต่ทำไมฉันถึงเป็นคนเดียวที่ทำงานในพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ขนาดนี้มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นหรือไม่ เราจะพูดถึงเรื่องนี้ภายหลังภรรยาของฉันกำลังรอฉันแล้วเจอกันนะ เขาโกหกเขารับรู้บางอย่าง โอ้ยก็รู้อยู่เนาะว่าเขาโกหก จะตายเนี่ย เป็นพนักงานวันเดียว
จะตายเลยไหมเนี่ย ขอให้ฉันรอดแล้วกัน รายการแคตตาล็อก โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ทำครบ8ตัวแล้ว เราก็รอที่เขาจะให้เราเนี่ยทำ quest ถัดไปกันเลยนะ อุ้ยมีลูกค้ามา กระโดดเข้าแคชเชียร์ก่อน ค้าให้เงินเรามาเป็นจำนวนมาก คุณขายพวก Hello Kitty หรือไม่ ฉันต้องการภาพวาดสำหรับห้องของฉัน เรากำลังขายพวกเขาเพียง$1 จ่ายด้วยเช็ค คุณบ้าหรือเปล่า ภาพวาดนี้ทำไม่ดีเลย ภาพวาดน่ากลัว ฉันจะซื้อไอเทมในร้าน ราคาเท่าไหร่ฮะ ขออภัยแต่นั่นคือราคา แต่วัตถุร้านคือ ราคาถูกเพียง7เท่านั้น โอเค ขอบคุณ แต่ลดราคาภาพวาดลง พวกมันน่ากลัว น่ากลัวยังไงอ่ะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อสิ รอลูกค้าคนถัดไปกันดีกว่า คนนี้คือเขามาบอกว่าของร้านเราอ่ะ เป็นอะไรที่น่ากลัวนะ ซึ่งฉันก็งงว่าน่ากลัวยังไง ไม่น่ามีลูกค้าแล้วมั้ง ไปที่ชั้น2 ไปทำอะไรอะ เป้าหมายใหม่ให้ไปที่ชั้น2 สิ่งนี้ดูคุ้นเคย คือเมื่อวานน่ะไม่ใช่รูปนี้ใช่ไหม เมื่อวานเป็นรูปอันอื่น แต่ว่าอันเนี้ยมันมาอยู่ตรงนี้อีกแล้ว มาเด้อครับพี่น้อง ลงไปชั้นล่างดีกว่า เดี๋ยวมีลูกค้ามาจะงานเข้าอีก โอ้ย ออกไปซื้อไอติมสักหน่อยดีกว่า อากาศกำลังร้อนๆเลย คุยก่อน มีรถไอติมมาจอดหน้าร้านพอดี เป็นอะไรที่ดีจริงๆ ไม่มีใครอยู่ที่นี่หรอ ฉันต้องการไอศครีม อยากกินไอศครีม อากาศก็ร้อน คุณอยากกินไอศครีมจริงๆหรอ ฉันสามารถทำมันจากเนื้อสัตว์ที่มีน้ำเชื่อมสีแดง หยด คุณคิดอย่างไร คุณกำลังล้อเล่นหรอ แสดงตัวคุณเอง ฉันไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ เฮ้ย แย่แล้ว ตรวจสอบกล้องวงจรปิด เมื่อกี้ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหมว่า เป็นไอ้เจ้าคิตตี้ฟันแหลมๆอ่ะ มันอยู่บนรถไอติม เฮ้ย คือช็อกนะ น่ากลัวนะ เอาตรง อุ้ย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห มีหัวคนอยู่ตรงนี้ คุยกับคนทำไอศครีม เมื่อกี้คือจัมป์สแกร์2รอบติด ทำเอากลัวไปยันชาติหน้า โอเค พูดคุย คุณโอเคไหม ฉันเพิ่งเสนอไอศครีมวานิลากับน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ให้คุณ ขอโทษ ฉันต้องเผชิญกับบางสิ่งบางอย่างแปลกๆ แต่คือ พี่ชายเคยทำงานในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ และเขาทำตัวแปลกๆ เกิดอะไรขึ้นกับเขา ฉันไม่รู้มาก เขาเป็นอัมพาตอย่างสมบูรณ์ และไม่เคยพูดคุยอีก
คือเขาบอกว่าเขาเสนอไอติมวานิลาให้กับเรา แสดงว่าเราเห็นภาพหลอนเนาะ แต่เมื่อกี้ก็มีคิตตี้ ลูกค้ามาแล้วช่างมันเถอะ นี่คือ โอ้ คุณคะเพิ่งจะเข้ามาได้แป๊บเดียว ฉันเหนื่อยจริงๆ ฉันช่วยคนได้อย่างถูกต้อง ฉันจะช่วยได้อย่างไร ก่อนอื่นพิพิธภัณฑ์แห่งนี้สกปรกและเหม็นเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เขาจะประจานร้านเรา ได้โปรดอย่าทำอย่างนั้นเลยนะคะ คุณต้องการอะไรกันแน่ ฉันกำลังจะดูงานศิลปะบางอย่าง แต่ฉันต้องซื้อไอเทม ให้ส่วนลดกับฉันและไม่บ่นตกลงโอไหม อ้าว โอเค แค่$3คือ เขามาบอกว่าอะไร ทุกคนรู้ไหม เขามาบอกเราว่าร้านเราสกปรกเหม็น แล้วก็ปฏิบัติกับลูกค้าไม่ดี เขาจะโพสต์ลงโซเชียล ถ้าเกิดไม่ลดราคาให้ งี้ก็ได้เหรอ เอ้า ฉันต้องการพักผ่อน แต่ต้องทำความสะอาดพิพิธภัณฑ์ก่อน โอเค แค่ทำให้เสร็จก็สามารถไปนอนได้แล้วทุกคน คือ ตอนนี้มันก็ดึกแล้วเนาะ ก็อยากจะไปนอนสักหน่อยก็เก็บขยะก่อน เดี๋ยวก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็สามารถไปพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ ต้องรีบละ ยิ่งง่วงๆอยู่ โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ทิ้งขยะที่เรียบร้อยแล้ว เอ้ย มีโทรศัพท์โทรมา รับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะ ทำไมคุณถึงไม่ตอบ แม่เจ้าของพิพิธภัณฑ์ก็เนาะ คุณไม่ได้โทร บางทีโทรศัพท์อาจจะเสียเหมือนกล้องใช่ไหม พวกเขากำลังทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณสามารถสิ้นสุดการเปลี่ยนของคุณ โอเคทุกคน เราจะได้กลับบ้านแล้ว เพราะว่า หมดเวลาของเราแล้วนะคะ ออกไปข้างนอกกันดีกว่า คิตตี้ เฮ้ย เราต้องรอดชีวิตภายใน1 นาทีนี้ คุณพระเจ้า คิตตี้กำลังวิ่งไล่ตามเราอยู่ทุกคน เอ้ย มันตัน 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 คุณมันตัน คือตอนนี้คือวิ่งแบบไม่หันไปมองข้างหลังเลยนะ ต้องวิ่งแบบไม่คิดชีวิตอย่างเดียวอะไม่งั้นโดนคิตตี้จับได้แล้วมันน่ากลัวมาก ฉันต้องรอดชีวิตออกไปจากที่นี่ให้ได้ ฉันไม่ยอมติดอยู่ที่นี่หรอกนะ วิ่งไปเรื่อยๆนะทุกคน เราจะได้รอดชีวิตแล้วออกไปจากที่นี่กัน คุณคิตตี้มันจะตามหลังฉันมา ขอพรสาธุ 999 ให้หน้าจออย่าทางตอนนี้ 8 7 6 5 4 3 2 1เฮ้ยทุกคน รอดแล้ว เย้ คือแบบเมื่อกี้ตอน Hello Kitty อ่ะ มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก เป็นเกมที่ค่อนข้างน่ากลัวนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เรารอดแล้วนะ โอ้โห อย่างปกเกมน่ากลัวมากอะ่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพอ X Teamer เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย